ที่บริเวณชายหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ได้มีการจัดงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนระหว่างวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าปรากฏว่ากำลังมีการก่อพระทรายที่บริเวณชายหาดบางแสนทำให้บรรยากาศยังคงคึกคัก ถึงแม้จะไม่มีการเล่นน้ำสงกรานต์วันไหลก็ตาม แต่ก็ยังได้มีกิจกรรมก่อพระทรายที่มีความสวยงาม และได้พาหลานมาเล่นได้พาบุตรหลานมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้มีการเข้มงวดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า โดยห้ามเล่นสาดน้ำ ห้ามประแป้ง ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด รวมทั้งการละเล่นเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยอาทิสบาส่งผลให้นักท่องเที่ยวประชาชนที่เคยนำรถกระบะบรรทุกน้ำมาเล่นสาดน้ำปะแป้ง ไม่มีให้เห็นบนท้องถนนค่ะ สำหรับบรรยากาศท่องเที่ยวของเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีในวันหยุดสงกรานต์พบว่านักท่องเที่ยวยังทยอยเดินทางเข้ามาพักผ่อนในพื้นที่เมืองพัทยาอย่างต่อเนื่องทำให้การจราจรหนาแน่นช่วงบริเวณถนนลงชายหาดพัทยา สภาพรถติดยาวส่วนที่บริเวณชายหาดพัทยา นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางกันมาเป็นจำนวนมาก ทำให้บริเวณดังกล่าวดูมีสีสันและกลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยในปีนี้นักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหารกันเป็นครอบครัวนะคะ บางรายก็พาบุตรหลานมาเล่นน้ำคลายร้อน ส่วนในปีนี้มีคำสั่งให้งดสาดน้ำสงกรานต์ ซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยา ต่างก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ขณะที่ผู้ประกอบการที่พักและร้านค้าต่างๆก็ได้อานิสงส์จากนักท่องเที่ยว ค้าขายดีมีรายได้เพิ่มขึ้น ไปชมบรรยากาศการทำบุญส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ที่ศาลากลางประเรียนวัดคลองเพชร ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราดค่ะ พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดตราดมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทศกาลสงกรานต์รวมทั้งร่วมกันขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทรายเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามโดยประเพณีการขนทรายเข้าวัดและก่อเจดีย์ทรายเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่นิยมทำกันตามความเชื่อโบราณที่ว่า เมื่อเราเดินเข้าวัดเท้าติดดินติดทรายออกไปด้วยในเทศกาลสงกรานต์ตามวัดต่างๆจึงจัดให้มีการทำบุญก่อพระเจดีย์ทราย โดยทางวัดได้เข้มงวดปฏิบัติตามมาตรการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งจุดคัดกรองนะคะให้สวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์รวมถึงการเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นางสายใจเลิศวิริยประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดได้นำคณะผู้บริหารและผู้สูงอายุในชุมชนร่วมสวมใส่ผ้าไทยลายดอกเข้าร่วมกิจกรรมงานประเพณีวันสงกรานต์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามส่งเสริมให้ประชาชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในชุมชนในรูปแบบสงกรานต์วิถีใหม่ New Normal ก็คืองดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะเปลี่ยนเป็นทำบุญทอดผ้าป่าถวายภัตตาหารปิ่นโตแด่พระภิกษุสงฆ์และส่งน้ำพระพุทธรูปประจำชุมชนพร้อมทั้งมอบของขวัญปีใหม่ไทยแก่ผู้สูงอายุแทนการรดน้ำขอพรเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเราไปปิดท้ายกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดงานลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลหนองจอกซึ่งเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีประวัติมายาวนานรวมทั้งประเพณีและวิถีชีวิตอันดีงามเช่นละครชาตรีการแสดงภูมิปัญญาต่างๆรวมทั้งอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนหนองจอกซึ่งมีอยู่อย่างหลากหลาย เทศบาลตำบลหนองจอกและชุมชนวัฒนธรรมหนองจอกเล็งเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชนที่กำลังจะสูญหายนะคะจึงจัดโครงการ งานลานวัฒนธรรมเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์และวัฒนธรรมของชาวตำบลหนองจอกให้ดำรงคงอยู่ต่อไปค่ะ